ถัดมานะคะคืองบ 12 เดือนนะคะ งบ 12 เดือนทำยังไงนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ งบ 12 เดือนนะคะ เราจะใช้ฟังก์ชัน AC นะคะ ฟังก์ชัน AC นะคะ ก็คือ this month เนาะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโรงแรม ชื่อ database โรงแรมนะ ชื่อช่วง department code ช่วงผังบัญชีนะคะ แล้วก็ตามด้วยปี ซึ่งเราไป reference YR มาจากข้างหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วย 1 ก็คือเดือนที่ 1 January นะคะ ก็จะ fix period ลงไปเลยในช่วง 12 เดือนนะคะ 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ sum เราก็ใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ จริงๆ เราใช้ฟังก์ชัน sum อย่างนี้เลยโทษทีใช้ฟังก์ชันบวก เพราะมันมีช่วงของเปอร์เซ็นต์มาคร่อมอยู่นะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ 12 เดือนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของตัว operating statement นะคะ ทุกชีตก็จะเหมือนกันหมดนะคะสำคัญคือเรื่องของผังบัญชีที่เราใส่ตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างนี้เราเอาออกนะตัวเลขมันก็จะหายไป ทุกครั้งเวลาที่เราทำงานเสร็จแล้วเราต้องการให้ชีตอัปเดตมากที่สุดนะคะ เราจะเข้ามาที่ตัว Carmen Add-in นะคะแท็บ Carmen Add-in แล้วก็หลังจากที่เรามีการทำข้อมูลบนชีตเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าเปิดชีตขึ้นมาใหม่ ก็ทำการ refresh นะคะ การคำนวณระบบก็จะคำนวณขึ้นมาใหม่นะคะถ้าเป็น value แบบนี้ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลเข้าไป เรายังไม่ได้ทำ mapping ผังบัญชีข้างหลังนะคะ มันยังไม่มีค่านะคะ เมื่อรันออกมาเนี่ยนะคะ ใส่เลขบัญชีเข้าไปนะคะ มันจะยังตัวเลขยังไม่อัปเดตนะคะ refresh sheet ตัวเลขก็จะมาแล้วนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ recalculate all sheet ก็คือทุกชีตจะถูกคำนวณใหม่นะคะ ถ้า current sheet ก็คือแค่ชีตนี้ชีตเดียวเท่านั้นนะคะ